สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดสันคอหมูย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ เฮาก็ไปลงมือกันเลยเนาะจ้ะ ค่ะ เฮาก็มาแล่หมูกันก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงสิแล่ให้มันได้จักสามชิ้นเนาะจ้ะ ค่ะ สันคอมันก็สิมีมันแทรกเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิบ่กระด้างเนาะจ้ะ บ่แข็งเนาะจ้ะ เวลาเฮาย่างเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็สิทุบเนื้อหมูจักหน่อยเนาะจ้ะ เวลาเฮาหมักเครื่องปรุงมันสิได้ซึมเข้าในเนื้อหมูเนาะจ้ะ ค่ะ แล่มันออกจักหน่อยเนาะจ้ะ เวลาเฮาย่างมันสิไฟลุกโพดเนาะจ้ะ ไฟมันสิลุกเนาะค่ะ ค่ะ พอเฮาเตรียมเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายแดงก็สิมาเฮ็ดน้ำหมักมันเนาะจ้ะ น้ำตาลทรายเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ จัก 2 ช้อนเนาะค่ะ ซอสฝาเขียวเนาะจ้ะ จัก2ช้อนก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวบ่พอเราค่อยเติมใหม่นะจ๊ะ ยายแดงสิใส่น้ำผึ้งนำนะจ๊ะพี่น้อง จัก2ช้อนเนาะค่ะมันสิได้หอมๆนะจ๊ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลบักพร้าวนำเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิคนทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะทุกอย่างก็ เริ่มละลายเข้ากันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะ นัวพอดีแล้วเนาะจ้ะแล้วก็หวานนิดนึงเนาะจ้ะยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ลูกผักชียายแดงก็ตำไปแล้วเนาะค่ะใส่ลงไปเลย ลูกผักชีนี่ก็สิเฮ็ดให้มันหอมเนาะค่ะพี่น้องหรือเม็ดผักชีเนาะค่ะ ยายแดงสิเพิ่มน้ำมันงาจักหน่อยเนาะจ้ะ ค่ะเนื้อหมูเราลงไปเลยเนาะจ้ะ ค่ะน้ำที่เรา ปรุงไว้เนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็ขอใส่มือคลุกเนาะจ้ะพี่น้อง นวดให้มันเข้ากันกับน้ำที่เราปรุงไว้เนาะจ้ะ ค่ะน้ำปรุงก็ได้ซึมเข้าเนื้อหมูเราหมดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพอหมักเสร็จเรียบร้อยยายแดงก็สิแรป ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้อแลงเราค่อยมาย่างกันเนาะค่ะ ค่ะพอหมักหมูไว้แล้วยายแดงก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะจ้ะ น้ำตาลมะพร้าวเนาะค่ะ น้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะ พริกป่นเนาะค่ะ น้ำปลาเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะน้ำจิ้มเฮาเดือดยายแดงก็สิปิดไฟเลยเนาะจ้ะ ใส่บักนาวนำเนาะค่ะพี่น้องมันสิได้หอมๆเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่ข้าวคั่วนำเนาะจ้ะ หอมข้าวคั่วแล้วพี่น้อง ค่ะน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานนัวนิดนึงเนาะจ้ะก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เราเอาไว้กินกับคอหมูย่างเราเนาะจ้ะ ได้เวลาย่างหมูเราแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิมาดังไฟเนาะจ้ะ ค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิใช้น้ำมันพืชเก่าเนาะจ้ะ ใส่กระดาษทิชชู่ชุบลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง ปกติยายแดงก็สิเอาไฟไปย่างเตาแก๊สเนาะจ้ะแล้วก็เอามาดังมันก็สิติดไวดีเนาะจ้ะพี่น้อง แต่เตาเรามันอยู่ไกลเตาแก๊สยายแดงก็สิใช้วิธีนี้เนาะจ้ะ เอาถ่านเราเรียงลงไปจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้เป็นคนดังจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องดังไฟเนาะจ้ะ ค่ะพอวางถ่านแล้ว ยายแดงก็สิใช้กระดาษที่เราชุบน้ำมันวางลงไปเนาะค่ะ ใส่ถุงบ่ถนัดเนาะจ้ะพี่น้อง ใช้มือเราถนัดกว่า ค่ะ เดี๋ยวไฟเฮาติดเฮาค่อยมาย่างหมูกันเนาะจ้ะ ไฟเฮาก็ติดหมดแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่ขี้เถ้ากบเนาะค่ะพี่น้อง เวลาเฮาย่างมันจั่งบ่ลุกเนาะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาลงมือย่างกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิย่างไปสองชิ้นเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ย่างสันคอหมูเราก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิเอาประมาณนี้เนาะจ้ะ ค่ะ เราก็มาหั่นคอหมูย่างกันนะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิเฉือนอันดำๆมันออกเนาะจ้ะ ค่ะ สันคอหมูย่างของยายแดงก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิกินกับน้ำจิ้มมะขามเนาะจ้ะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ มาเด้อจ้ะ มากินสันคอหมูย่างนำยายแดงเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย